โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม PUBG MOBILE ในเวอร์ชัน 1.6 นะครับทุกคน ก็หลายสัปดาห์แล้วนะครับที่เวอร์ชัน 1.6 เนี่ยได้ถูกอัปเดตเข้ามานะครับแต่ก็ยังมีคนทักมาถามผมอยู่เรื่อยๆนะครับทักมาถามเกี่ยวกับการตั้งค่าต่างๆนะครับอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็มีทักมาขอโค้ดความไวบ้างนะครับมีอยู่ทุกวันเลยนะครับแล้วก็มีล่าสุดนะครับที่มีคนทักมาถามนะครับว่า เขามีปัญหาเกี่ยวกับปุ่มนะครับเขาถามผมว่าพี่ครับปุ่มนอนผมหายนะครับทำยังไงนะครับ ผมก็ได้ตอบไปแล้วนะครับแต่เขาก็ไม่เข้าใจนะครับว่าเขาไปเผลอเปิดอะไรตรงไหนยังไงนะครับปุ่มนอนถึงหายนะครับทุกคนสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติม UC PUBG MOBILE นะครับยังไม่รู้ว่าจะไปเติมที่ไหนนะครับวันนี้ผมมีร้านมาแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน Golden เติมเกมนั่นเองนะครับทุกคนเติมเกมราคาประหยัดนะครับให้บริการเติมเกมราคาถูกนั่นเองนะฮะแล้วก็สามารถเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะครับทุกคนสะดวกปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะครับสำหรับร้าน Golden เติมเกมนะครับทุกคนถ้าใครสนใจนะครับก็เพียงแค่แอดไลน์ไปที่ Golden เติมเกมนะครับแนะนำนะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะไม่งั้นจะหาไม่เจอนะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจที่จะติดตามโปรโมชั่นนะครับหรือว่าข่าวสารต่างๆของร้าน Golden เติมเกมนะครับก็สามารถไปติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook ของทางร้าน Golden เติมเกมได้เลยนะครับจริงๆแล้วนะครับผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับคลิปหนึ่งนะแต่ว่าเกี่ยวกับฟังก์ชันใหม่นี่แหละนะครับที่ถูกอัปเดตเข้ามานะครับ3ฟังก์ชันหลักๆนะครับ แต่ว่ามันไปมีสาระอื่นๆปะปนอยู่ด้วยนะครับมันก็เลยอาจจะทำให้เขาเนี่ยยังไม่เห็นคลิปนั้นนะครับเลยยังไม่เข้าใจนะครับใครที่ประสบปัญหาแบบนี้นะครับก็คือปุ่มนอนไม่มีเห็นไหมของผมก็ไม่ขึ้นนะครับตอนนี้เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาบอกนะครับว่าจริงๆแล้วมันหายไปได้ยังไงนะครับ คือจริงๆเวลาที่เราอัปเดตฟังก์ชันนะครับหรือว่าอัปเดต เกมเนี่ย patch ใหม่นะครับมันก็จะมีจุดแดงๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็คือเวลาที่เราอัปเดตเกมนะครับมันก็จะมีจุดแดงๆเข้ามาแบบนี้นะครับก็คือเป็นฟังก์ชันใหม่นั่นเองนะครับสำหรับจุดแดงๆนะครับแต่ก็ไม่เสมอไปนะทุกคน มันอาจจะเป็นฟังก์ชันที่สะสมมาจาก patch ที่แล้วนะครับเรายังไม่ได้เปิดหรือยังไม่ได้ใช้งานนะครับพอมาฟังก์ชันต่อไปเนี่ยมันก็อัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วมันก็จะมีจุดแดงๆเต็มไปหมดนะครับซึ่งเราก็ไม่เคยกดเปิดใช้งานนะครับบางคนเนี่ยพออัปเดตฟังก์ชันเข้ามานะครับแล้วไม่รู้ว่ามันมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ ก็จะไปเผลอกดเปิดนะครับสมมุติว่า เราเข้ามาที่หน้าพื้นฐานนะครับแล้วก็มาที่ฟีเจอร์ขั้นสูงนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับท่านอนนะครับที่มันหายไปนะทุกคน ก็คือเขาจะเขียนว่ารวมท่ากันกับท่าหมอบนะครับตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นจุดแดงๆอยู่ตรงคำว่าปิดนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ มันจะมีจุดแดงๆอยู่นะครับบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับว่ามันเป็นฟังก์ชันอะไรนะครับก็จะเอะใจนะครับเอ๊ะลองเปิดดูอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้อ่านดูนะครับว่ามันคือฟังก์ชันอะไรนะครับพอเปิดไปแล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปุ่มนอนไม่มีนะครับทุกคนเห็นไหมทีนี้พอเราลองเข้ามาดูอีกทีหนึ่งนะครับเราลองไม่เปิดนะครับ เห็นไหมปุ่มนอนผมก็มีปกติ กดนอนปกติได้นะครับ กดนั่งได้นะครับ กดนอนได้นะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าใครเผลอไปกดเปิดในส่วนของตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันฟีเจอร์ขั้นสูงนะครับ ที่เขาเขียนว่ารวมท่ากันกับท่าหมอบเนี่ย พอเรา on switch คำว่าเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ท่านอนเราจะหายไปเห็นไหมครับ คือปุ่มนอนเราจะไม่มีนะครับทุกคน ทีนี้อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ มันไม่ใช่ว่านอนไม่ได้นะทุกคน เราก็แค่กดตรงท่านั่งนะครับ อันนี้คือกดจังหวะแรกนะครับ มันจะนั่งแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเรากดค้างนะครับ จะนอนแบบนี้เลยนะครับ ก็คือถามว่ามันสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ ผมว่ามันแล้วแต่คนถนัดนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเคลียร์ปุ่มนะครับ เคลียร์หน้าจอให้สะอาดนะครับ หรือว่าคนที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือเล็กนะครับ อยากจะ ไม่อยากจะให้มีปุ่มอะไรเข้ามาเกะกะมากมายนะครับ ลดได้สักปุ่มหนึ่งก็ยังดีอะไรประมาณเนี้ย คือเอาออกได้สักปุ่มก็ยังดีนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับ คนที่เขาหน้าจอเล็กๆนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์นะ อันนี้คือความคิดส่วนตัวผมนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า มันจะมีผลอะไรยังไงกับใครบ้างนะครับ แต่ว่าสำหรับตัวผมเนี่ย ผมคิดว่ามัน ไม่ work เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเสียเวลาหรือเสียจังหวะได้นะครับ เวลาที่เราวิ่งมาอย่างเงี้ย คือบางที เราจะนอนอย่างเงี้ย เราต้องกดแช่ไว้นะครับ ประมาณ 2 วิเขาถึงจะนอนให้เรานะครับ มันไม่เหมือนปุ่มนอน ที่ปกตินะครับ เราจะสามารถกดนอนได้เลยนะครับ อันนี้คือผมจะลองวิ่งแล้วก็ลองนอนให้ทุกคนดูนะครับ นับ1ถึง3นะครับ ดูดิว่าจะถึง3ไหมนะครับ 1 2 ประมาณ 2 วินะครับ 2 จังหวะนะทุกคนเขาถึงจะนอนให้เรานะครับ ซึ่งมันอาจจะทำให้บางจังหวะเราเสียจังหวะได้นะครับ อาจจะโดนยิงตายได้ก็เป็นไปได้นะครับ ทุกคนนะ ทีนี้ถ้าเราไม่เปิดนะครับ มันก็จะปกตินะทุกคน กดนอนเป็นเร็วแบบนี้ได้เลยนะ คือกดนอนคือนอนเลยนะครับ กดนั่งคือนั่งเลยประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเรากดเปิดเนี่ย มันจะเสียจังหวะนะครับ ประมาณ 2 วินะ กว่าจะนอนได้นะครับ บางทีอาจจะ โดนเขายิงหัวก่อนนะครับ ทุกคนหลบไม่ทันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่คนจะเลือกใช้นะครับ จริงๆก็ไม่ได้หายไปไหนนะทุกคน เขาจะรวมท่านะครับ เอาท่านอนมารวมใส่ท่านั่งนะครับ หรือว่าท่าหมอบนั่นเองนะครับ กดแช่นะครับ หรืออาจจะกดนั่งแบบนี้นะครับ กดอีกจังหวะหนึ่งนะครับ เขาก็จะนอนให้เรานะครับ คือเรากดนั่งไปแล้วนะครับ เรากดลงอีกจังหวะหนึ่งนะครับ แต่ต้องกดแช่นะครับ เขาถึงจะนอนนะ แต่ถ้าเรากดไปแล้วนะครับ เรากดแต่อีกจังหวะหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นลุกนะครับ เป็นลุกแบบนี้เลยนะ จะไม่นอนนะครับ เราต้องกดลงไปแล้วกดแช่ย้ำไว้นะครับ เนี่ยเขาถึงจะนอนให้เราแบบนี้นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันใหม่นะครับ ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะ ก็ลองไปแก้ไขดูได้นะครับ ลองเข้ามาที่การตั้งค่าพื้นฐาน แล้วก็ฟีเจอร์ขั้นสูงนะครับ แล้วก็ปิดไปนะครับ ที่เขาเขียนว่ารวมท่ากันกับท่าหมอบนะครับ ปุ่มนอนเราก็จะกลับมาปกตินะครับ สามารถกดนอนเร็วแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ลองดูนะทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับเป็นสาระให้กับ คนที่ยังไม่เข้าใจนะครับคนที่กำลังหาวิธีอยู่ใครที่เข้าใจแล้วใครที่รู้แล้วก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ได้นะครับอยากให้ทำคลิป สอนอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับถ้าผมทำได้ผมจะทำให้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอีกอย่างนะครับทุกคนนอกจากร้าน Golden เติมเกมเนี่ยเขาจะรับเติม UC PUBG Mobile แล้วนะครับเขายังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Free Fire ROV หรือว่า Call of Duty นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็อย่าลืมแอดไลน์ไปที่ Golden เติมเกมนะครับทุกคนสะดวกปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับย้ำนะครับทุกคนอย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะไม่งั้นจะหาไม่เจอนะครับ